สวัสดีครับผมมื้อนี้วันเสาร์ครับผม มื้อนี้เตรียมของไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางบ้านครับผม เป็นการขอขมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบ้านครับ ขอขมากรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางบ้านครับผม ของที่เตรียมไว้ครับผมมีผลไม้เก้าอย่างครับผมส้มแก้วมังกรสับปะรดกล้วยทับทิมมะพร้าวอ่อนแอปเปิ้ลองุ่น ลูกพลับ แล้วก็มีหมากพลูเก้าคำ น้ำชา5แก้ว ดอกดาวเรือง9ดอก เทียน2เล่มธูป5ดอก กับผ้าขาว1ผืน เดี๋ยวของทุกอย่างครับผมว่างบนผ้าขาวครับผม ปูผ้าขาวลงหรือเอาของว่างไว้บนผ้าขาวครับผม โดยที่ว่างไว้กลางบ้านครับผมกลางบ้าน ไหว้ตอนเที่ยงครับผมไหว้ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 12.00 น.ต้อง 12 นาฬิกาครับผม นิยมไหว้วันอังคารกับวันเสาร์ แต่มื้อนี้ผมมีโอกาสได้ไหว้วันเสาร์ครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เวลาครับผม ต้องรอเวลาจักหน่อยครับผม เวลา 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผม ได้เลิกได้ยามแล้วครับผม 12 นาฬิกา 12.00 หรือว่าเที่ยงตรง เดี๋ยวจะเริ่ม จุดเทียนจุดธูปครับผม ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน บ้านเลขที่ 989/79 บ้านหลังนี้ วันนี้เป็นวันดีข้าพเจ้านายวิชาญแสนมาศได้นำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านจงโปรดงดโทษ เว้นโทษและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรดช่วยข้าพเจ้า